ถึงตอนนี้เนี่ยน่าจะต้องรอสรุปตัวเลขนักท่องเที่ยวจีนในช่วงตรุษจีนกันให้ชัดๆก่อนนะคะว่าผลทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นจากกรณีหวังซิงเนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหนแต่ในขณะเดียวกันก็มีตัวเลขที่เปิดเผยมาก่อนหน้านี้จากทางคุณเทียนประสิทธิ์ชัยภัทรานันท์ที่เป็นนายกสมาคมโรงแรมไทยให้ข้อมูลแบบนี้คุณผู้ชมยอดจองห้องพักนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันนะคะว่ายอดจองห้องพักตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปค่ะ มีการยกเลิกไป 12,000 กว่าห้องแล้วนะคะก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจีนสักประมาณ 4,572 ห้องแล้วเป็นต่างชาติที่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยอีกประมาณ 7,000 กว่าห้องด้วยกันค่ะทีนี้จังหวัดไหนที่ถูกยกเลิกกันมากๆไปดูตัวเลขอีกแผ่นหนึ่งเลยนะคะจังหวัดที่มีการยกเลิกกันมากที่สุดตอนนี้เนี่ยก็จะไล่เรียงกันมาตั้งแต่กรุงเทพมหานครนนทบุรีเชียงรายชลบุรีเชียงใหม่มีภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีตากแล้วก็นครราชสีมาด้วยนะคะที่มีการยกเลิกกันไปอันนี้ก็ไล่เรียงกันไปตามลำดับค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมตัวเลขเหล่านี้ค่ะมันอาจจะยังบ่งบอกไม่ได้ชัดๆว่าถ้าไปเทียบในช่วงเวลาปกติหรือว่าเทียบกับปีที่แล้วแล้วจำนวนการยกเลิกห้องจองเนี่ยมันมากกว่าหรือว่าเท่าๆกันหรือท้ายที่สุดจะไปกระทบกับเป้าหมายท่องเที่ยวจีน8ล้านคนด้วยหรือไม่แต่เบื้องต้นนะคะทางผู้ว่าการททท.เองก็ยอมรับเหมือนกันว่าตอนนี้ถ้าไปดูเที่ยวบินเช่าเหมาลำยกเลิกเที่ยวบินเข้าไทยในช่วงใกล้ๆตรุษจีนเนี่ยซึ่งมันควรจะเป็นช่วงบูมแต่ปรากฏว่ามีผลให้นักท่องเที่ยวมีการยกเลิกเที่ยวบิน flight charter ไปหายไปประมาณ 10,000 คนค่ะแต่ส่วนใหญ่มองแล้วเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนจากเมืองรองที่ไม่เคยเดินทางมาเที่ยวไทยแต่เขากำลังจะเดินทางมาเที่ยวไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกซึ่งก็อาจจะเกิดจากความกังวลเกี่ยวกับข่าวในโลกโซเชียลมีเดียของจีนที่มองว่าไทยไม่มีความปลอดภัยค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมาจีนเป็นประเทศที่เราค่อนข้างจะทราบกันนะคะว่าประชากรเนี่ยอ่อนไหวกับข่าวสารไม่ว่าจะเป็นข่าวจริงข่าวปลอมค่อนข้างมากอย่างที่เราเคยเห็นมาแล้วว่าในช่วงที่มีภาพยนตร์ No More Bet ที่ฉายภาพความไม่ปลอดภัยของประเทศแถบบ้านเราเนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตจีนเขากังวลเขาบอกว่าไม่กล้ามาเที่ยวไทยไปแล้วรอบนึงแต่หนนี้ค่ะมันเกิดขึ้นกับคนที่มีชื่อเสียงกันพอสมควรในจีนเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆไม่ได้แล้วค่ะซึ่งถ้าไปดูท่าทีรัฐบาลณขณะนี้อาจจะยังไม่เห็นการ take action อะไรมากมายนักส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่านายกเนี่ยยังอยู่ดาวอสแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วในสภามีการหยิบยกเรื่องนี้มาหารือมองว่าถ้าจัดการกับฐานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นต้นเหตุของการหลอกคนข้ามพรมแดนของกลุ่มอาชญากรขบวนการค้ามนุษย์หาคนเข้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าสแกมเมอร์ไม่ได้แล้วปัญหามันจะไม่จบค่ะแล้วท้ายที่สุดความไม่ปลอดภัยเนี่ยมันจะไปกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่เป็นเส้นเลือดใหญ่เศรษฐกิจของเราอยู่ณขณะนี้ค่ะสิ่งที่พูดกันมากนั่นก็คือการเปิดยกเว้นการตรวจลงตราหรือว่าวีซ่าฟรีที่ทำให้นักท่องเที่ยวเข้าไทย มีได้มากขึ้นว่าตอนนี้มันกำลังเป็นหนึ่งในมาตรการที่มีการเพ่งเล็งกันว่าจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยไปด้วยหรือไม่ดิฉันคุยกับคุณกนวีสืบแสงสสพรรคเป็นธรรมนะคะซึ่งคุณกนวีเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเคยอภิปรายเรื่องนี้ยืนยันว่านโยบายนี้จริงๆเป็นนโยบายที่ดีค่ะเป็นนโยบายที่กระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวแต่ในแง่ของกระบวนการนำพาค้ามนุษย์ให้กับคน 90 สัญชาติที่สามารถเข้าไทยได้โดยไม่ต้องใช้วีซ่าเนี่ยอันนี้คุณกนวีมองว่ามันเป็นโอกาสค่ะโอกาสสำหรับการแสวงหาผลประโยชน์ของกลุ่มคนไม่หวังดีนำพาคนให้เข้ามาในบ้านเราได้ง่ายๆแล้วด้วยความที่บ้านเราเนี่ยมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวกัมพูชาหลายพันกิโลเมตรเลยเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่กลุ่มขบวนการ คอลเซ็นเตอร์ แฮกเกอร์ สแกมเมอร์ หรือกระทั่งคาสิโนไปตั้งกระจายอยู่ตามประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆเราแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายแดนที่มันมีความยาวณขณะนี้ช่องทางธรรมชาติที่มันมีค่อนข้างมากกลุ่มขบวนการสามารถเอาคนข้ามไปได้ง่ายๆโดยที่เราเองก็อาจจะยังไม่มีมาตรการอะไรในการช่วยป้องกันคนที่เขาอาจจะถูกหลอกลวงเหล่านี้เลยค่ะ
โดยที่พอมีฟรีวีซ่าเสร็จปั๊บเราไม่มีมาตรการใด ๆ ทั้งนั้น ในการที่จะมอนิเตอร์ในการที่จะถามว่าพวกคนต่างๆ คน 90 กว่าสัญชาติเนี่ยเวลาเข้ามาประเทศไทยแล้วจะติดต่อได้อย่างไร และเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า
ค่ะ
itinerary ของเขาจะเดินทางไปที่ไหน เพราะฉะนั้นพอเขาประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาก็ฟรีครับ แล้วเราไม่มีสามารถทราบได้ว่าเขาไปอยู่ตรงไหนแล้ว
ค่ะ
มันก็เลยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ ว่าไอ้กระบวนการต่างๆ ก็เลยพาคนต่างๆเนี่ยเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านของไทย คนสัญชาติ 90 กว่าสัญชาติเขาไม่ทราบหรอกครับว่าชายแดนตรงนั้นเนี่ย
อืม
เวลาข้ามไปแล้วข้ามแม่น้ำเมยแคบๆเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นประเทศอะไร นี่แหละครับคือปัญหา
ค่ะ
เราต้องมีมาตรการรองรับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโซนนิ่งบริเวณชายแดน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น itinerary ที่จำเป็นที่จะต้องใช้ตม.6 ที่เรายกเลิกไปแล้ว ไอ้ใบขาวๆครับเวลาจะเข้ามาประเทศไทยเนี่ยมันอาจจะต้องรื้อฟื้นกลับมา
ค่ะ
และมันอาจจะต้องมีมาตรการที่เข้มแข็งมากกว่านี้ ว่าคุณไปที่ไหนอย่างไร โรงแรมชื่ออะไร แต่เบอร์ติดต่ออย่างไร อย่างเช่นเวลาเราไปประเทศจีนเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่มี itinerary ตรงนี้เขาไม่สแตมป์ให้เรานะครับอย่างตมเนี่ยฮะ
ค่ะ
อันนี้เราควรจะกลับมาพิจารณาแล้วว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เราก็ต้องปกป้องคุ้มครองนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศไทยด้วย แล้วเราก็ต้องคุ้มครองป้องกันไอ้พวกขบวนการนำพาและการค้ามนุษย์ตรงนี้ให้มันหมดสิ้นไปด้วยเช่นกันครับ
ค่ะ
ทางภาคธุรกิจเองก็มองเหมือนกันนะคะว่าถ้าเกิดมาตรการยกเว้นวีซ่าแบบนี้กลายเป็นช่องโหว่ให้กลุ่มขบวนการนำพาหรือกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมายเข้ามาทำมาหากินในไทยหรือว่าข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้เป็นไปได้ไหมว่าเราอาจจะลดจำนวนวันจากที่ให้เข้ามาอยู่ได้30วันก็อาจจะเหลือสัก15วันไหมก็สอดคล้องกับคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการททท.เนี่ยแหละค่ะที่ก็มองว่าจริงๆมาตรการยกเว้นวีซ่าเนี่ยมันช่วยเรื่องการท่องเที่ยวเป็นอย่างดีถ้ายกเลิกคงไม่เห็นด้วยนะแต่ถ้าในมุมมองลดจาก 30 เหลือ 15 วัน อันนี้ก็จะสอดคล้องกับพฤติกรรมของคนที่เข้ามาท่องเที่ยวจริงๆ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่ส่วนใหญ่เขาจะมาประมาณ 7-10 วันค่ะ ดิฉันลองสอบถามคุณกนวีดูเหมือนกันว่าถ้าสมมติเหลือ 15 วัน น่าจะช่วยให้ปัญหามันดีขึ้นไหม คุณกนวีถ้าเกิดมองในแง่ของกระบวนการนำพา ก็มองว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักค่ะ
คือแค่เข้ามามันก็หนักแล้วนะไม่ว่าจะเป็นกี่วันเนี่ยผมมองอย่างนี้นะมองว่าเข้ามาได้แต่มาตรการเราต้องมีด้วยเช่นกันถ้าเรามีมาตรการรองรับเนี่ยผมว่าถ้าลดลงมาก็ได้ก็คือ15วันถ้าอยากจะต่อก็ทำวีซ่าอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือไปด้วยในตัวว่ามันเป็นการป้องปรามตั้งแต่แรกว่าไม่ควรที่จะให้เข้ามาตั้งแต่แรกนะครับ
แต่ว่าหลักใหญ่ใจความของสิ่งที่หลาย ๆ ฝ่ายเขากำลังเพ่งเล็งในเรื่องของมาตรการยกเว้นวีซ่าค่ะ คือมองในแง่ของการมีมาตรการที่จะคัดกรองให้ดีขึ้นจะมากกว่า ทั้งคนที่จะเข้ามาแล้วเป็นคนกลุ่มสีเทา หรือว่าคนที่อาจจะถูกนำพาเข้ามาในกระบวนการค้ามนุษย์ ทางกมธ.ท่องเที่ยววุฒิสภาเมื่อวานก็เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เห็นตรงกันแหละว่าจริง ๆ มาตรการยกเว้นวีซ่าเนี่ยมันเป็นมาตรการที่ดีนะ แต่น่าจะต้องเข้มงวดในเรื่องของการคัดกรองแล้วแหละ อย่างเช่นในชั้นของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยอาจจะต้องชี้แจงถึงตั๋วโดยสารทั้งขาไปขากลับ Pocket Money อาจจะถึงแผนการท่องเที่ยวไปด้วย การพักอาศัยจะเป็นยังไง มันก็จะสอดคล้องกับข้อคิดของคุณกนวีด้วยเหมือนกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีการพูดกันถึงขั้นบอกว่า เอ๊ะถ้าจะกั้นคนที่เดินทางไม่ให้ ไปในจุดที่มันอาจจะเป็นจุดอันตรายเนี่ยอาจจะต้องมีการทำเป็นจุดตรวจจุดคัดกรองเพิ่มก่อนที่จะไปถึงพื้นที่ชายแดนด้วยไหม ซึ่งเป็นความคิดของหน่วยงานความมั่นคง อันนี้ก็อาจจะกั้นความเสี่ยงที่จะข้ามพรมแดนไปยังเมืองของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่อาจจะทำได้นะคะ รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมมีการสั่งการในเรื่องของมาตรการตามแนวชายแดน เพื่อให้เป็นไปตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีไปแล้วด้วยเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องมีเรื่องซ้ำรอยกับกรณีของหวังซิงด้วย แต่ถ้าพูดในแง่ของการโซนนิ่งฟรีวีซ่าของนักท่องเที่ยวอย่างเช่น นักท่องเที่ยวจีนเนี่ย อันนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่สามารถทำกันได้ง่าย ๆ ค่ะ
คือจริงๆแล้วบางคนพูดเหมือนกับว่าไอ้ตัววีซ่าฟรีให้เป็นโซนนิ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ทำง่ายๆนะครับแต่ว่าสิ่งต่างๆที่เราพยายามจะควบคุมเนี่ยคือควบคุมไม่ให้ประเทศไทยเป็นทางผ่านในการที่จะไปทำสิ่งไม่ดี กับ คนจีนนะครับต้องย้ำอีกทีว่าที่ผ่านมาที่เป็นประเด็นทั้งหมด ที่มีคดีทั้งหมด ไม่ใช่นักท่องเที่ยว เข้ามาในฐานะที่เขาถูกหลอกเข้ามาทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วภาคท่องเที่ยวเนี่ยเรา ดูชัดเจนว่าอันไหนที่เป็นนักเป็นชาวต่างชาติเราก็มองว่าเป็นนักท่องเที่ยวหมดนะครับก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ ดูแลเรื่องนี้ ใกล้ชิดมากครับ